KIA ORA เป็นภาษาเมารีแปลว่าโชคดี จึงเป็นความโชคดีของชาวเอเชียทุกคนที่จะได้ใช้ผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงที่ผ่านการวิจัยและพัฒนาเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและมาตรฐานจากผู้เชี่ยวชาญด้านผิวชาวเอเชียไม่ต่ำกว่า ห้า ปีต่อหนึ่งผลิตภัณฑ์ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์ KIA ORA ทุกผลิตภัณฑ์สามารถใช้แล้วเห็นผลจริง เป็นที่น่าพึงพอใจกับผิวเราชาวเอเชียทั้งหญิงและชาย อีกทั้งยังนำเข้าสารสกัดคุณภาพสูงจากต่างประเทศ อาทิเช่น สหรัฐอเมริกา สวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศส และญี่ปุ่น โดยผ่านกระบวนการผลิตจากโรงงานอุตสาหกรรมอันทันสมัย ได้รับมาตรฐานการผลิต จี เอ็ม พี และ ไอ โซ เก้าพันหนึ่ง ปี สองพันแปด ผ่านการรับรองจาก อย จึงยิ่งมั่นใจในมาตรฐานการผลิตและความปลอดภัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนในรายการ KIA ORA ฉันสวยและรวยมากค่ะ
รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะ ทั้งสวยและรวยมาก เส้นทางของเศรษฐีอยู่ใกล้นิดเดียวเองค่ะ
ใช่แล้วนะคะ พูดถึงเรื่องราวของความสวยและความรวยเนี่ยไม่มีใครไม่อยากได้นะคะแต่วันนี้เนี่ยคุณเจอเราสองคนนี่โชคดีแล้วล่ะ
อืม ใช่ค่ะ
เพราะว่า
อืม
KIA ORA แปลว่าโชคดี
ใช่ค่ะพี่หญิงเรื่องของความสวยเนี่ยนะคะแล้วก็ความรวยเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นเรื่องที่ใครๆก็อยากจะได้อยากจะมี
อืม อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่ไม่อยากมีเนี่ยแปลว่าต้องบันทึกไว้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
ถูกต้องนะคะ เพราะเรื่องราวของทั้งความสวยและความรวยเนี่ยนะ ปกติแล้วมันไม่ค่อยมาคู่กันนะสิ
อืมจริงค่ะพี่หญิงนี่ยิ่งถ้าเกิดว่าความสวยเนี่ยนะคะเราดึงให้ใบหน้าของเราเต่งตึงอ่อนกว่าวัยได้นานเท่าไหร่ยิ่งเลิศ
อืม แหมตอนนี้นะคะ สิ่งที่หนูหวังเนี่ยไม่ใช่เป็นแต่ความฝันแล้วนะจ๊ะ
ยังไงคะ
พี่มีสิ่งที่เป็นนวัตกรรมสุดยอดใหม่ล่าสุดจะมาแนะนำ
งั้นต้องรีบบอกเลย
โดยที่ไม่ต้องศัลยกรรมด้วยสามารถหน้าเด็กได้ทันที
ฮะ หน้าเด็กได้ทันทีไม่ต้องศัลยกรรม
ถูกต้องนี่เลยค่ะ เป็น KIA ORA นะคะ All Purpose Aqua Gel Triple Plus นั่นเอง เราเรียกง่ายๆว่าเจลหน้าเด็ก
เจลหน้าเด็กเดี๋ยวแค่ฟังชื่อนะก็อยากจะรู้แล้วสิว่ายังไงใช้แล้วเด็กได้ยังไง
อืม ต้องบอกเลยนะคะว่าตัว KIA ORA เจลหน้าเด็กตัวนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยนะส่วนผสมต่างๆ สิ่งที่หายากที่สุดเนี่ยมักจะไม่ค่อยรวมอยู่ด้วยกันแต่ว่าตัวนี้สามสุดยอดนวัตกรรมนะคะที่จะช่วยให้คุณหน้าเด็ก
ใช่ไม่เคยเจอ
ผิวพรรณเปล่งปลั่งกระจ่างใสนะคะ สามารถรวมอยู่ในตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้น
จริงเหรอคะ
เพราะฉะนั้นนะคะคุณสามารถย้อนกลับไปสู่วัยแรกแย้มสาวๆอ้อๆกันได้ แบบง่ายดายเลยละค่ะ เรามาเริ่มที่สารสกัดตัวแรกที่เรียกได้ว่าเป็นที่สุดของที่สุดแห่งสารสกัดคุณภาพสูงจาก Snail Mucus หรือว่าเมือกหอยทากนั่นเองค่ะ คุณสมบัติเด่นช่วยในการแก้ปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำจุดด่างดำ สีผิวไม่สม่ำเสมอ ริ้วรอยและรอยแผลต่างๆบนใบหน้าให้จางลง พร้อมปกป้องผิวจากมลภาวะให้ผิวแข็งแรงสดใส ผิวมีสุขภาพดี ผิวเรียบเนียน และยังมีสารสกัดที่ช่วยให้ผิวเต่งตึง รูขุมขนกระชับ ชนิดที่เรียกได้ว่าโบท็อกยังชิดซ้ายเท่านั้นยังไม่พอด้วยไลโปโซมที่บรรจุสเต็มเซลล์ของแอปเปิลพันธุ์พิเศษจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่มีคุณสมบัติ Long Live Cell นั่นก็คือเก็บไว้ได้นานโดยไม่เหี่ยวย่น และอุดมไปด้วยสารอาหารไฟโตนิวเทรียนและโปรตีน มีคุณสมบัติปกป้องสเต็มเซลล์ของผิวพรรณให้มีอายุยืนยาวขึ้น ชะลอความเสื่อมของเซลล์สำคัญในผิวหรือชะลอความแก่ และยังช่วยให้ผิวสามารถผลัดเซลล์ที่เสื่อมสภาพได้ดีขึ้นป้องกันการเกิดริ้วรอยตามวัย พร้อมปกป้องผิวจากการทำลายของแสงแดด คงความอ่อนเยาว์ ผิวอิ่มน้ำ เปล่งปลั่ง มีชีวิตชีวา และจะขาดเสียไม่ได้สารสกัดจากกุหลาบโรซาเซนติโฟเลีย ให้ความชุ่มชื้นและช่วยฝาดสมานผิว ทำให้ผิวพรรณสดชื่น โดยไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง พร้อมกลิ่นหอมอ่อนๆ พร้อมความสดชื่นในครั้งแรกที่ใช้เท่านั้นยังไม่พอยังมีสารสกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาล Dictyopteris membranacea หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า sea fern จากทะเลน้ำลึกที่ประเทศฝรั่งเศส มีกลไกในการจัดการสร้างเม็ดสีเมลานินด้วย คือการยับยั้งการเจริญสาร maturation ของถุงหุ้มเม็ดสีเมลานิน เมเลโนซัม การยับยั้งกระบวนการสังเคราะห์เม็ดสีเมลานินภายใน เมเลโนซัม การยับยั้งการส่งผ่านเม็ดสีเมลานินที่สังเคราะห์แล้วไปยังผิวชั้นบน นั่นก็คือเคราติโนไซต์นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคุณน้อง
ไม่รู้ว่าจะเรียกว่ามันสุดยอดมันเหลือเชื่อหรือจะคำไหนแล้วค่ะพี่หญิง
จะเรียกคำว่าอะไรก็ได้ แต่ขอบอกเลยว่านี่คือนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจริงๆค่ะ
คือปกติเนี่ยนะคะ เวลาเราซื้อของผลิตภัณฑ์ทั่วไปตามท้องตลาดเนี่ย เราเคยเห็นละเจลเมือกหอยทาก
อ่ะ
เจลดอกกุหลาบหรือสเต็มเซลล์จากแอปเปิลแต่มันก็จะแยกแยกกันขายใช่ไหม
ซื้อทีต้องซื้อสามขวด
ใช่แต่อันนี้ ขวดเดียวอ่ะมีสามส่วนผสม KIA ORA สุดยอดจริงๆอ่ะ
ถูกต้องเลยละจ้ะอืม
อืมนี่พี่หญิงคะคืออย่างนี้เราดูไปเยอะแล้วทีนี้ไปก็รู้สึกว่าอยากจะลองใช้บ้างเพราะว่าอยากจะแบบว่าหน้าเด็กแยกแรกแยมซึ่งมันผ่านมานานเหลือเกินจำความรู้สึกไม่ได้แล้วจริง
หรอ <laughs> อันนี้เนี่ยนะ ขอบอกก่อนได้ พี่ให้หนูทดลองใช้ได้แต่หนูต้องลบหน้านะ
ๆอ๋ออ๋อจริงเหรอ กล้ามาเลย
เออ พี่เห็นหน้าหนูตอนเช้าแล้วอะพี่ว่าสงสารคุณผู้ชมทางบ้าน หรือไม่ก็สงสารผีบ้านผีเรือนดีกว่านะจ๊ะ หนูอยู่เฉยๆดีกว่า <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น จริงๆแล้วเนี่ยคือจะบอกว่าพี่มีผู้ใช้จริง
อื
ซึ่งเขาทดลองใช้แล้ว
ม
แล้วเขารู้สึกยังไง เดี๋ยวเราไปฟังเขาดีกว่า เดี๋ยวคนหาว่าเราเตรียมกันไง
จริงๆไปฟังค่ะ
อ๋อ
Ela sou Mali. O Gisele, Jiri, Joana e Marie. Ela sou Mali. Ela sou, ela sou, ela sou de família. Ela sou Mali.
ชอบ KIA ORA All Purpose Aqua Gel Triple Plus เจลหน้าเด็กขวดนี้ค่ะ รู้สึกดีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ผิวหน้ารู้สึกสดชื่น ผิวเนี้ย นุ่มจนอยากสัมผัสหน้าตัวเองทุกวันเลยค่ะ ชอบค่ะ ชอบมาก ไม่มีดีกว่านี้แล้วค่ะ
KIA ORA เจลหน้าเด็กชอบมาก เมื่อก่อนเนี่ยผิวหน้าแห้งกร้านมากๆเลยริ้วรอยจุดด่างดำเต็มไปหมดเลยแต่ดูตอนนี้สิ ผิวหน้านี่ชุ่มชื่น อิ่มน้ำริ้วรอยเนี่ยแทบไม่มีแล้วค่ะ จุดด่างดำเนี่ยก็เลือนหายไปด้วย รูขุมขนเนี่ยกระชับขึ้นอีกด้วยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยรักมากๆเลย ถ้าเจอที่ไหนจะขอเหมาให้หมดเลยนะ ต้องบอกก่อนว่ายี่ห้ออื่นที่เขาว่าดีอ่ะก็ลองมาหมดแล้ว แต่เจ้าตัวเนี้ยรักเลยค่ะ KIA ORA ไม่อยากจะเชียร์ของของเขาหรอกนะคะ แต่ของของเขาดีจริงๆค่ะ
ได้ยินโฆษณาครั้งแรกก็ไม่เชื่อหรอกค่ะ ใช่เหรอ เป็นไปได้ไงที่จะมีอะไรมาหยุดยั้งความแก่ชราของเราได้ แต่พอได้ทดลองใช้ในครั้งแรกเท่านั้นแหละค่ะ เรามันประเภทชอบท้าพิสูจน์ มันโดนอะมันใช่เลย KIA ORA เจลหน้าเด็กขวดนี้ใช่เลยค่ะ ขอบคุณนะ
ติดศัลยกรรมค่ะ กลัวแก่ รับไม่ได้ที่ต้องแก่ คงรู้สึกแย่ที่ต้องทนอยู่กับความแก่ ก็ช่วยไม่ได้นี่คะ ก็เรามันเป็นพวกติดศัลยกรรม ทั้งหน้าหมดไปเป็นล้านแล้วค่ะ ถึงเจ็บก็ต้องทน บางครั้งหน้าบวมเป็นเดือนๆก็ต้องทนค่ะ เพื่อความสวย เสียดายจัง เจอกันช้าไป ถ้าเจอเจ้าสิ่งนี้มาห้าปีที่แล้ว ทั้งโบท็อกซ์ร้อยไหมกรีดนู่นดึงนี่ ก็คงไม่ต้องทำไม่ทนเจ็บ KIA ORA เจลหน้าเด็ก ฉันรักเธอ ไม่เคยบอกรักใครมาก่อนนะ จริงๆ
KIA ORA ฉันสวยและรวยมาก
ได้เห็นผู้ใช้จริงไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
อย่างนี้พูดได้คำเดียวเลยนะคะว่าต้องซื้อ เดี๋ยวก่อน อย่าเรียกว่าซื้อ เหมาดีกว่า
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
มัน work มากเหมาค่ะพี่หญิงแต่ว่าเราจะเหมาได้ที่ไหนและราคามันแพงไหมอะคะ
คือต้องบอกเลยนะคะว่าเจลหน้าเด็กของเรานะคะ KIA ORA All Purpose Aqua Gel Triple Plus เนี่ยนะคะ
อืม
ราคาเต็มอยู่ที่ เจ็ดพัน บาท
โอ้ my god แพงอะ
โอ้โห อย่าสิ ของดีๆแบบนี้ เจ็ดพัน ไม่แพงหรอก แต่ว่าพี่มีส่วนลดพิเศษให้ ถ้าโทรมาตอนนี้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
ฮะถูกมากแล้วราคาเยอะมาก
แต่ว่ายังไม่พอนะจ๊ะคุณน้อง ไม่ใช่แค่ลดอย่างเดียว บังเอิญเป็นคนรวยอะ
อื
แถมให้อีก
ม แถมอะไรคะแถมอะไรคะ
นี่เลยจ้ะ KIA ORA Cleansing Express Plus Whitening Complex ค่ะ
ตัวนี้เหรอคะ
ถูกต้องค่ะ เป็นโลชั่นเช็ดหน้า เช็ดเครื่องสำอางได้หมดจดภายในขั้นตอนเดียว เป็นสูตรน้ำปราศจากแอลกอฮอล์ดังนั้นเนี่ยจะไม่ทำให้เกิดอาการแพ้
อืม อืมไม่ระคายผิวอย่างนี้นี่เองใช่ไหม
เป็นไง ถูกต้อง
อุ้ยเลิศมากๆค่ะพี่หญิงคะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าวันที่หนูไม่แต่งหน้าใช้ได้ไหมอ่ะ
โอ้ใช้ได้เหมือนกันเลยนะคะ ซึ่งถ้าวันไหนที่แต่งหน้าหรือว่าไม่แต่งหน้าเนี่ยเราก็สามารถใช้ได้ เขาจะช่วยให้ผิวพรรณของเราเนี่ยรูขุมขนกระชับดูเปล่งปลั่งสดใสเต่งตึง
อืม
ริ้วรอยต่างๆก็จางหายได้ด้วย
พี่หญิงคะบังเอิญว่าหนูเนี่ยออกงานสังคมบ่อยกลับบ้านดึกดึกดื่นดื่นผ่านซอยป่งซอยเปี่ยวเยอะแยะมากมายกว่าจะถึงบ้านเนี่ยกว่าจะมานั่งเช็ดลบเครื่องสำอางล้างออกไม่ต้องนอนกันพอดีนะคะ
อ๋อ ถูกต้องปัญหานั้นพี่เคยเจอมาแล้วพี่เลยเข้าใจ confirm เลยนะคะว่า KIA ORA Cleansing Express Plus Whitening Complex ตัวนี้เนี่ยนะ
อือหือ
จะช่วยให้คุณสามารถล้างหน้าได้ภายในหนึ่งนาที
ไม่จริงเมาส์ฉันก็ผ่านมาแล้วไม่มีทางเกินหนึ่งนาทีแน่นอน
จริงๆ เอางี้คือถ้าไม่นับการเช็ดอายไลเนอร์หนูนะ ถอขนตาเช็ดอายไลเนอร์ออกก่อนนะ
โอเค
อันนั้นเสร็จปุ๊บแล้วลงมือเช็ดไม่เกินหนึ่งนาที เจ๊ confirm
เฮ้ยจริงเหรอ
ซึ่งตัวนี้นะคะปริมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เราไม่ขาย
ทำไมอะคะ
ยกให้ไปเลยฟรีๆ
โอ้โห ฟรีและเดี๋ยวเลยนะอย่าบอกนะว่าจะยังมีเซอร์ไพรส์อีก
ถูกต้องนะคะ ไหนๆจะให้ทั้งทีต้องให้ครบเซตค่ะ บ้านเราอากาศร้อน
จริงค่ะ
เดินไปไหนมาไหนนะ ไหนจะแสงแดด ไหนจะ ยู วี เอ ยู วี บี ทำร้ายผิวเรา
อืม
นั่งอยู่เฉยๆในห้องนี่นะ เราก็โดนแดดทำร้ายได้
โห
เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าไม่อยากแก่ก่อนวัย เราต้องกำจัดปัญหาตรงนี้ เพราะแสงแดดเนี่ยจะทำร้ายผิวเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำ
จริงค่ะ
ถ้าไม่อยากให้พรึบขึ้นหน้าเนี่ย เราต้องปกป้องผิวหน้าของเราด้วยนี่เลยค่ะ KIA ORA Ultra Block Sun Cream นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ สามสิบห้ากรัม
โอ้โห
ซึ่งตัวนี้นะคะจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยเปล่งปลั่งสดใสดูเด้งแบบ สามร้อยหกสิบ องศา นู่น
เลิ
ตายืนอยู่หน้าปากซอยนู่นเด้งขึ้นมาถึงพี่โอ
ศ เลิ ศ เรียกได้ว่าสุดยอดเลิศมากถ้าอยากสวยใส่หน้าปากซอยก็ต้องอันนี้เลยใช่ไหม
้ ใช่แล้วค่ะ ราคานี่นะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ แต่เราไม่ขายยกให้กันแบบฟรีๆเลยค่ะ
ยกให้ฟรี
อืม
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทยกให้ฟรีค่ะ
ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ทั้งเซตเนี่ยทั้งหมด หนึ่งหมื่นกับสองร้อย บาท เราไม่ขาย แต่ขายเพียง
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ หนึ่งร้อย ชุดเท่านั้นนะคะ ไม่ซื้อตอนนี้ไม่รู้จะซื้อตอนไหนแล้ว
ถูกง่ายง่ายมากเกินหลังจากหนึ่งร้อยชุดเนี่ยเราก็จะขายในราคาปกตินะคะเดี๋ยวก่อนพี่หญิง
อ่ะ
เราพูดถึงความสวยมาตลอดทั้งสามตัวนี้แล้วเรื่องของความรวยล่ะคะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ย KIA ORA กำลังเปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายค่ะ ถ้าคุณอยากรวยเนี่ยนะ มาร่วมงานกับเราค่ะ เพราะว่าเราจะมีโบนัสสูงสุดถึง สิบสี่ ล้านบาท
สิบสี่ล้านบาทจริงเหรอคะเนี่ย
อืม ถูกต้อง
เดี๋ยวนะคะ แล้วอย่างนี้มันจะเป็นระบบ เอ็ม แอล เอ็ม หรือเป็นระบบลูกโซ่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะพี่หญิง
รับรองเลยว่าไม่ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าสนใจเนี่ยโทรมาสอบถามกันได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สี่ หก หก แปด แปด เก้า ห้า หก ค่ะ หรือ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด แปด ห้า หก ค่ะ คุณผู้ชมก็ได้เห็นนะคะ คุณสมบัติของ KIA ORA ของเรา
ที่สุด
เลยต้องบอกก่อนนะคะว่าเราขายดีมากๆเลยทั้ง สาม ตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจลหน้าเด็ก โลชั่นเช็ดเครื่องสำอาง หรือว่าครีมกันแดด คือขายดี สาม วันนี้ได้ หนึ่งแสน ชุด
เยอะมากๆค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ก็เลยมีคนทำปลอมขึ้นมา
จริงค่ะคุณผู้ชมค่ะทำปลอมขึ้นมาบอกไว้เลยนะคะว่าของปลอมเนี่ยนะคะ อันตรายแก่ใบหน้าเสียโฉมไม่พออาจถึงเสียชีวิตได้
อืม ใช
พี่หญิงจ๋าแล้วอย่างนี้เราจะแยกแยะได้ยังไงล่ะคะว่าเอ๊ะอันไหนจริงอันไหนปลอม
่ เอางี้ง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย KIA ORA มาจัดรายการโปรโมชั่นพิเศษกับเราที่นี่
อือหือ
ดังนั้นนะคะ ซื้อกับเราได้ที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ เพื่อความมั่นใจค่ะ โทรมาตามหมายเลข สอง หมายเลขนี้ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
หรือถ้าไม่แน่ใจไง ก็แบบ เอ๊ะ ที่เราเห็นอยู่ใช่หรือเปล่า โทรมาสอบถามได้
โทรมาถามได้เพราะตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่ สาม ตัวนี้เพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าอยากสั่งเนี่ยรีบเลยที่นี่ที่เดียวเพื่อความมั่นใจได้ของแท้และราคาถูกด้วยนะคะ อย่างที่เราบอกกันไป KIA ORA ฉันสวยและรวยมากค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ หมดเวลาของเราสองคนแล้วนี้เราต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จะรีบไปโทรใช่ไหม
อุ๊ย รู้ทัน
เนี่ยให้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 ยืม
เออเออเออเขาจะว่าเราไหมอ่ะ ขอไปก่อนได้ไหม